เปิ้นก็มาจ้วยกั๋น อยู่ดอนแก้วก่อ ขอบคุณญาติมิตรวงศา ได้เดินตางมาตี้พระธาตุดอยเกิ้ง จิตใจ๋เปิ้นงาม จิตใจ๋บ่เซิ่ง ขึ้นมาดอยเกิ้งมาสร้างบารมี และคืนต้นปี๋ใหม่หื้อโจคดีสุดปี๋ ขอหื้อโจคดี มีกับจาวบ้าน คุณพระธาตุดอยเกิ้งไปคุ้มครองตั้งตัน ลุกไหนมา ขอบคุณหลายๆ ละตึงญิงละตึงจาย ละตึงหนุ่มตึงเฒ่า ละพ่องก็มาเมื่อลุน พ่องก็มาเมื่อเจ๊า ดอยเต่าบ้านเฮาพ่องมาจากละปูน